ครับผมก็ เป็นคนที่ชอบเขียน หน้าจอโทรศัพท์นะครับ ก็ ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วครับ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ไปเจอตัวนี้มานะครับ เป็น ปากกานะครับ เป็นปากกาในตัวได้นะครับ นี่ปากกาในตัวนะครับ แล้วก็ เขียนหน้าจอโทรศัพท์ได้นะครับ ในกรณีเราใช้ ไลน์ หรือใช้ อ่า Messenger นะครับ เราสามารถที่จะเขียนข้อมูลลงไปให้ลูกค้าได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นไฟฉายได้ด้วยนะครับนี่ไฟฉายนะครับ ครับไฟฉายนะครับ ไว้ส่องอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะครับ แล้วก็ มันก็ยังเป็นที่ วาง ที่วางโทรศัพท์นะครับนี่ นะครับที่วางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ โอเค อ่ะทีนี้ก็ สมมติว่าจะส่งข้อมูล ให้ลูกค้านะครับ ในการเขียนข้อมูล สมมติจะเขียนรูปนี้นะครับ ผมก็ นี่ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ การเขียนการแก้ไขนะครับ ก็สามารถที่จะ สไลด์เลื่อนลงมาได้นะครับ ปากกาก็ ไม่แพงนะครับ รวมส่งนะครับ อันละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สนใจก็ทักมาทาง inbox ได้นะครับ ส่งลงทะเบียนให้นะครับ นี่นะครับ จะเขียนให้ดูนะครับ ขอเลือกสีก่อน นะครับ ครับ เขียนให้ดูนะครับ นะครับ หนึ่งร้อยนะครับ รวมส่งนะครับ โอเค นะครับ ผมเขียนตัวใหญ่นะ มันเลยไม่หมดนะครับ นี่นะครับ เขียนได้ ซื้อ หลายๆที่มามันจะใช้ไม่ค่อยดีนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ดีเลยนะครับ ก็ราคาก็แค่อันละร้อยนะครับ รวมส่งลงทะเบียนให้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถส่งให้เพื่อนได้นะครับ กดนะฮะเสร็จสิ้นปุ๊บ กดส่ง เรียบร้อยนะครับ ส่งให้เพื่อนได้แล้ว นะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าค่อนข้าง โอเคเลยนะครับ ถ้าคนเขียนตัวเล็กๆสวยๆก็โอเคอยู่นะครับ ตัวนี้ ปากกาตัวนี้นะครับ เป็นปากกาเขียนกับโทรศัพท์มือถือได้ แทบทุกรุ่นนะครับผม โทรศัพท์แทบทุกรุ่นนะครับ โอเคครับ ก็ เหมาะดีนะฮะเหมาะดีเนี่ยมันสามารถที่จะ อ่า แล้วเราก็เขียนข้อมูลได้เลยนะครับ อืม ครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ จบ การสาธิตนะครับปากกาตัวนี้นะครับ สารพัดประโยชน์นะครับ โอเคครับ